เซียนบอลหัวเขียว
เกมคู่นี้ก็จะเตะกันในวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
ค่ะ
Super Sunday นะครับก็น่าจะมีโอกาสที่ Liverpool ได้ตั้งตัวว่าผลการแข่งขันถ้าเกิดของแมนยูไม่เป็นใจ
ใช่
Liverpool มีโอกาสเลยเน้นเต็มที่กับ Chelsea ได้ลองดูสถิติจากน้องพีชก่อนครับ
ครับ
มาดูสถิติการเจอกันของ Liverpool และก็ Chelsea กันก่อนนะคะ2ทีมนี้ค่ะเคยเจอกันในลีกกันแล้วทั้งหมด143นัดด้วยกันนะคะซึ่ง143นัดนี้เป็น Liverpool ที่สถิติดีกว่าค่ะชนะไปได้64นัดค่ะและก็เสมอกันไป30นัดและเป็น Chelsea ที่สามารถเก็บชัยชนะจาก Liverpool ได้49นัดด้วยกันค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสถิติที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รังเหย้าของทีม Chelsea นะคะเป็นเจ้าบ้านที่ภาษีดีกว่าเยอะค่ะเจอกันมาแล้วทั้งหมด71นัดนะคะเป็น Chelsea ที่ชนะไปได้38นัดเสมอกัน15นัดและ Liverpool สามารถบุกมาเก็บชัยชนะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้18นัดด้วยกันค่ะ มาดูสถิติ5นัดหลังสุดกันบ้างดีกว่าค่ะการเจอกันของ2ทีมนี้5นัดหลังสุดนะคะเป็นการเจอกันในลีกคัพรอบรองชนะเลิศ2นัดและการเจอกันในพรีเมียร์ลีก3นัดค่ะซึ่งตลอด5นัดนี้ Liverpool ไม่สามารถเก็บชัยชนะจาก Chelsea ได้เลยเป็น Chelsea ที่ชนะไปได้4นัดและเสมอ1นัดเท่านั้นเองค่ะน่าลุ้นว่าเกมวันอาทิตย์จะเป็นยังไงถ้า Liverpool เก็บชัยชนะได้แล้วแมนยูผลไม่เข้าตาก็ลุ้นกันจนสนุกนะคะพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกค่ะ
นะครับนั่นก็คือความพร้อมที่เรานำมาฝากกันในเรื่องผลการแข่งขันแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือที่พี่โต้เรียนให้ทราบไปนะครับว่า Chelsea
ฮะ
ได้แชมป์ไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ปล่อยนักเตะอีก
<laughs> ไปพัก4 วันเลยเพิ่งกลับมาซ้อมเมื่อวันศุกร์นี่เอง
ครับ
นะครับ
จะส่งผลคือเรื่องแรงเนี่ยก็4วันพักเนี่ยถ้านักบอลเตะทั้งฤดูกาล
เยอะอยู่ ปกติเขาพักกันนาน
ไหวไหม
คุยก็ จบแมตช์แล้วก็ วันจันทร์อาจจะพักสักวันถ้าเตะวันอาทิตย์นะแล้วก็ซ้อมกันมาต่อเนื่องแหละครับ
ใช่ ครับอันนี้4วันแล้วไปเที่ยวด้วยไงบาง
ค่ะ
โอ้โห
คนก็มีโอกาสได้พักผ่อน
ปาร์ตี้กันสนุก
เอเดนอาซานี่ก็บอกไปนั่งอยู่ชายหาดริมทะเลเลย
ครับ
ครับ
อ้าวข่าวดีนะครับหรือไม่ดีก็อยู่ที่ว่าผลการแข่งขันในสนามนี่แหละครับ
ค่ะ
มาดู Chelsea กันก่อนทีมแบบนี้ที่ปล่อยพัก4วันนะครับก็จากที่เราคาดการมาก็ยังเป็นชุดใหญ่ที่จะใช้อยู่นะครับเดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงต้องถามใจพี่โตว่ามีโอกาสหรือเปล่าผู้รักษาประตูดิโบกูตัวนะครับกองหลังอาสปิโกต้าเทอร์รี่เคคิวอีวานโนวิชกองกลางมาติชกับเคิร์สซูมาแล้วก็มีอาซาทำเกมรุกฟาเบกาสวิลเลียนแล้วก็ดิเอโก้คอสตาหรือโรอิกเรมี่
ครับ
คอสตานี่ก็น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้คราวนี้จากใจของพี่โต้ดูแล้ว ได้แชมป์ไปแล้วเนี่ยโอกาสส่งสำรองมีไหมครับ
อืม ครับ ผมอ่านใจมูรินโญ่นะ
ค่ะ
ขานี้เนี่ยเขาไม่ชอบการเสียฟอร์ม นะครับแล้วก็การเจอกับ Liverpool เนี่ยเหมือนกับคู่ปรับมาตลอดในยุคของมูรินโญ่นี่เรียกว่าผลงานเจอกับ Liverpool นี่เขา
ครับ
ชนะเยอะนะครับแต่พอมูรินโญ่ออกไปเนี่ยกลายเป็นกลับตาลปัตรเลย
ค่ะ
Liverpool ชนะเยอะกว่า
ครับ
นะฮะคราวนี้ มูรินโญ่กลับมาอีกครั้งเนี่ยผมว่าก็อาจจะเป็นหนามยอกของ Liverpool อีกครั้งก็ได้นะผมว่าเขาจัดชุดใหญ่ ผมเดาใจนะ
ครับ
ฮะแล้วก็ค่อยไปผ่อนเอา2นัดหลัง นะครับเจอ
คือเกมใหญ่คือเขาเรียกว่าเน้นให้เป็นจุดขายของตัวเอง
ยังไงเจอกับ
ใช่ครับแล้วก็เล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์นี่มูรินโญ่คุมทีมมา96นัดนี่แพ้แค่นัดเดียว
รักษาสถิติ ใช่
นะฮะเขาคงไม่อยากแพ้หรอกครับ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
นะเกมหลังคือฟอร์มในบ้านของ Chelsea เนี่ยคือไว้ใจได้นะครับ18 เกมหลัง Chelsea เล่นในบ้านเนี่ยไม่แพ้ใครด้วย
ครับ
ดังนั้นก็น่าจะเป็นงานหนักของ Liverpool นะครับลองดู Liverpool ทีมเยือนกันบ้าง ผู้เล่นที่ยึดมาก็เป็นแบบนี้ครับระบบการเล่น 4-3-3 ประตูมิโยเล่นะครับแล้วก็แผงหลังมีโมเรโนสเคอร์เทลลอฟเลนแล้วก็เอมเรชาน3ตัวตรงกลางนะครับเฮนโดเฮนเดอร์สันแล้วก็มีลูคัสเลวารวมถึงเจอราร์ด3ตัวรุกคูตินโญ่สเตอร์ริงแล้วก็ลาลาน่าการขาดเดนิเอลสเตอร์ริดเนี่ยมันส่งผลจริงๆในฤดูกาลนี้นะครับ
เออ ใช่ครับก็ไปผ่าสะโพกมานะพักร่วมๆ6เดือน Liverpool ตอนนี้ก็กลายเป็นทีมที่ไม่มีกองหน้าไปแล้ว
ค่ะ
ก็บาโลเตลลี่ก็เจ็บเท้าก็เพิ่งกลับมาซ้อมได้ไม่แน่ว่าจะฟิตทันหรือเปล่านะครับก็อาจจะเล่นแบบ
ครับ
false nine เนี่ยเอาคูตินโญ่กับสเตอร์ลิงเนี่ยครับสลับกันเป็นหน้าเป้าแทนนะฮะ
ครับ ซึ่งดูแล้วประสิทธิภาพที่เราเห็นมาเนี่ยก็บาง แมตช์ไหนดีก็ดีแมตช์ไหนคือไม่ได้เนี่ยก็ไปให้เป็นเลยเหมือนกัน
ครับ คือ Liverpool เนี่ยระยะหลังเนี่ยไม่ค่อยเสียประตูนะ clean sheet แต่ว่าปัญหาคือกองหน้าปิดสกอร์ไม่ได้นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่คงต้องแก้ในปีหน้าต่อไปสำหรับแฟนๆหงแดง
ครับ ฮะ
Liverpool นะครับผลการแข่งขันแบบนี้พี่โต้
ครับ
จากใจของพี่โต้แล้วเนี่ยคิดว่าโอกาสของ Liverpool อย่างน้อยสัก1แต้มเป็นไปได้ไหมครับ
ฮะ คืออย่างที่บอกว่าผมเดาใจว่ามูรินโญ่จัดชุดใหญ่นะครับแต่ว่าเกมเนี่ยไม่ต้องเน้นมากหมายความว่าเล่นสบายๆไม่ต้องไปบดกับ Chelsea นะครับ
คุมจังหวะไป
คุมจังหวะไปแต่ Liverpool เนี่ยต้องเดินหน้าเอาชนะให้ได้เนี่ยจุดเนี้ยบางทีเนี่ยนะครับอาจจะ ไปเสียพลาด โดนโต้กลับนะครับแล้วเวลาถ้าโต้กลับได้เนี่ยถามว่า Chelsea จะไม่ยิงอะครับ
อืม
ก็ต้องยิงนะฮะมืออาชีพ
แล้วโอกาส Chelsea บางทีมีครั้งเดียวก็เป็นประตูได้ด้วย
ใช่ครับนะฮะนัดนี้ผมว่ายังแพ้ทางมูรินโญ่อยู่นะ ถึงจะเป็นแชมป์ไปแล้วนะครับน่าจะเฉือนชนะ Liverpool 1-0ครับ ครับ
นะครับก็ยังมองแบบนี้นะครับว่าเจ้าบ้านยังอยู่
คือบุกมากแล้วจะพลาดเอง ครับ
คือแพ้ภัยตัวเองว่าเถอะนะครับเพราะว่าเน้นมากเกินไป
ครับ